ขอทำความนอบน้อมกราบพระรัตนตรัยขอน้อมกราบพระเดชพระคุณพระครูวิชัยสารคุณหรือหลวงพ่อหนุนผู้มีแต่ให้ ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป ขอกราบสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็นำวัตถุมงคลของพระเดชพระคุณนะครับ พระครูวิชัยสารคุณหรือหลวงพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพารารามตำบลพลนาแก้วอำเภอพลนาแก้ว จังหวัดสกลนครนะครับนำมาให้ชมนะครับ เป็นวัดจัดสร้างเองนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าสมเด็จนะครับ พระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผมพระสมเด็จ นะครับ ผมเป็นงานแกะนะครับ แกะด้วยพาช้างนะครับ พาชานะครับ พาช้างนะครับผม พาช้างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจำนวนการจัดสร้างนะครับ สี่ร้อย องค์นะครับ สี่ร้อย องค์ จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นี่นะครับผมงานแกะนะครับ งานแกะนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวมาพูดกันนะก่อนนะครับ ก็ได้เข้าพิธีนะครับ เข้าพิธีสามวาระนะครับ วาระแรกนะครับ ก็ที่วัดเขาแร่นะครับ จังหวัดสุโขทัยนะครับ โดยมีหลวงพ่อหนุนนะครับ เมตตาอธิษฐานจิตนะครับ คู่กับหลวงพ่อบุญส่งนะครับ วัดเขาแร่นะครับ เมื่อวันเมื่อวันที่นะครับ สิบหก นะครับ ตุลา ตุลาคมนะครับ หกสี่ นะครับ ทำไมถึงอ่าต้องไปเขาแร่อะไรเงี้ย คือบางทีเวลาหลวงพ่อมีกิจนิมนต์นั่งปกนะครับ หลวงพ่อก็นำวัตถุมงคลที่วัดนะครับ ใส่หลังรถไปด้วยนะครับ แล้วไปเข้าพิธีนะครับผม ไปเข้าพิธีกับคณาจารย์นั้นๆ ก็เอาไปเข้าพิธีเลยนะครับผม นะครับ พิธีที่สองนะครับ พิธีวันออกพรรษานะครับ พุทธาภิเษกที่วัดพุทธโมกพลารามนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยหลวงพ่อนะครับ ท่านอธิษฐานจิตนะครับผม นะครับ พิธีที่สามนะครับ ในครั้งที่สามนะครับ ปลุกเสกนะครับ เหรียญอ่าเหรียญดวงดีนะครับ ก็อยู่ในวัดนะครับ ณ วัด ณ วัดนะครับ ณ วัดหัวดอนนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ หกสี่ นะครับ ครูบาอานี่ก็ครบสามพิธีแล้วนะครับ สามวาระสามพิธีแล้วนะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ นั่งปกนะครับ มีรายชื่อดังนี้นะครับ อ่า หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อ หลวงพ่อเจ้าคุณหนุ่ยนะครับ วัดทุ่งสกลนครนะครับ หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ สิริอ่าสิริคุตโตนะครับ แล้วก็หลวงพ่อหนุนนะครับ สุวิชโยนะครับ จุดเทียนชัยนะครับ ผมก็เป็นประธานนะครับคำว่าจุดเทียนชัยนะครับ เป็นประธานนะครับ เป็นประธานคือเป็นเจ้าเจ้าพิธีนะครับ แล้วก็ วัดแล้วก็ พระครูประหลัดนะครับ ประหลัดสหชาตินะครับ ที พระครูประหลัดชาตินะขอขอกราบเข้ามานะครับ พระครูประหลัดสหชาตินะครับ วัดป่าหนองเอี่ยนนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็พระครูนะครับห้ารูปก็รูปที่ห้านะครับ พระครูประหลัดทรงศักดิ์นะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัด มหาสารคามนะครับ หลวงพ่อนะครับ ท่านได้เมตตาอาจารย์ทุกองค์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูประวัติการนั่งปกไปแล้วนะครับ แล้วมาดูรายละเอียดขององค์พระนะครับ องค์พระนะครับ เดี๋ยว นะครับ องค์พระขนาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับ นะครับ ก็ถือว่านี่นะครับ ความกว้างนะครับ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ ความยาวนะครับ ความยาว ความสูงโทษทีครับ ความสูงนะครับ ความสูงเดี๋ยวจับก่อนนะครับ ความสูงก็นี่นะครับ สามสิบ เจ็ด นะครับ สามสิบเจ็ด นะครับ สามสิบเจ็ด นะครับ มิลลิเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้นะครับ พาแกะนะครับ พา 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 พาแกะนะครับ พาแกะ พา พาช้างแท้ๆนะครับ แกะนะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ นะครับ ใช้พาช้าง ก็ถือว่าใช้ในในเขาเรียกว่าต้องพาใหญ่น่าดูนะครับ พาใหญ่น่าดูนะครับผม พาใหญ่น่าดู นะครับ ก็นำมาให้ชมนะครับอ่ะมาดูรายละเอียดตรงนี้แล้วก็มาดูข้างหน้านะครับ การแกะนะครับ ในพุทธลักษณะนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ สมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์เนี้ย คือหลายท่านคงเข้าใจนะครับ ว่าบางทีก็ที่เนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยครับที่นั่งอยู่นะครับจำลองมาจากวิหารนะครับ วิหารนะครับ เป็นพระประธานนะครับ ครอบด้วยตรงนี้ครับระฆัง ก็หมายถึงว่าพูดว่าโบสถ์นั่นแหละครับผม นะครับ นะครับผม การแกะในสมัยโบราณนะครับ เป็นพิมพ์โบราณก็ เทคโนโลยีไม่ อ่า ยังไม่ก้าวหน้านะครับ ก็ทำให้มาดูทรงพอพอดูได้นะครับ นี่นะครับผม แต่ที่เรียกกันจริงๆก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดอ่าเป็นระฆังครอบแบบนี้นะครับ ก็เอาจริงๆก็คือว่าเป็นพระพุทธรูปพระประธานนั่นแหละครับ ตรงที่เป็นระฆังครอบก็เป็นโบสถ์นะครับผม อนุมานนะครับผม ทีนี้นะครับมาดูรายละเอียดนะครับ มาดูรายละเอียดข้างด้านหลังนะครับ รายละเอียดด้านหลังอ่ามาดูรอยจานนะครับ รอยจาน มีณเศรษฐีนะครับ ณเมตตานะครับนี่ยันนะนะครับ ณเมตตานะครับ เมตตาค้าขายนะครับ แล้วก็โชคลาภนะครับผม ยันพระปัทยะนะครับ ก็ถือว่าสองยันนี้คู่กันนะครับ ก็หมายถึงว่า ยันพระปัทยะเนี่ยก็ ปราศจากอุปัติอันตรายทั้งปวงนะครับนะครับ มหาราบนะครับ แล้วก็ สมปรารถนาด้วยครับ หนุนนะครับ หนุน หนุนชีวิตนะครับ หนุนชีวิต หนุนวาสนานะครับ แล้วก็ เป็นชื่อหลวงพ่อด้วยนะครับ ชื่อเป็นมงคลด้วย แล้วก็ให้รวยครับ หลวงพ่อท่าน ท่านให้พรนะครับ ให้รวยทุกคนนะครับ นี่นะครับ ในพศที่จัดก็อาจารย์ก็สองห้านะครับ หกสี่นะครับ นี่คือเป็นรุ่นสองนะครับ นี่เป็นหมายเลขที่รันนะครับ รันนะครับ รันทุกองค์นะครับ จริงๆผมก็ได้ถามนะครับ คณะลูกศิษย์ใกล้ใกล้ใกล้ชิดว่าสร้างเท่าไหร่นะครับ ก็บอกว่า สามร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่าใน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 ที่ลงใบจองคือ สี่ร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขอยึดตรง สี่ร้อย ก่อนนะครับ จะได้ไม่ไม่งงกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าก็จะแก้ให้ลงให้ถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ลงให้ถูกเลยนะครับผม ก็ข้อมูลตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปอิงที่วัดอีกนะครับ ว่า สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อย นะครับ นะครับผม แต่จริงๆก็ผู้ที่ใกล้ชิดแล้วก็ได้นำวัตถุมงคลรุ่นนี้ไปออกให้บูชา หมายถึงว่าเป็นตัวแทนของบอกบุญนะครับ สามร้อยห้าสิบ องค์เองนะครับผม เอาจริงๆแล้วนะครับ นะครับผมก็นำมาให้ชมนะครับ นี่นะครับ พอแกะได้จริงๆ เช่นว่าจำนวนทำไมทำไมถึง ทำไมถึง สามร้อยห้าสิบ จำนวนในลงไปเนี่ย คือ สี่ร้อย ใช่ไหมครับ แต่งาไม่พอ <laughs> งาไม่พอนะครับผม ก็เลยได้แค่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ ถือว่าน้อยนะครับผม นะครับ ก็เป็น งา อ่า พาแกะรุ่นสอง พาแกะรุ่นสองนะครับ พาแกะนะครับผม พาแกะรุ่นสองนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ลายเส้นเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่ะ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะปิด อ่า เดี๋ยวดูนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เข้าใกล้ๆนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พา พาช้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ อีกนะครับ ดูข้างด้านหน้านะครับ นี่นะครับ โอ้โห แกะได้งดงามนะครับ ถือว่า ฝีมือมากนะครับ ฝีมือมาก ผม ผมยังชอบเลย นะครับ ตอนนั้นออกให้ร่วมบุญองค์ละ สองพันห้าร้อย นะครับ ที่ไปบอกบุญนะครับ นะครับ ผู้ที่บอกบุญนะครับ ก็รอยอัก นี่นะครับ ตัวหนังสือหลวงพ่อให้จำไว้นะครับ ต่อไปจะมีความมีประโยชน์มากนะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ จานไม่ว่าจะเป็นเนื้อจะจานอะไรก็ตามนะครับ จะมีรอยคมนะครับของหาง เป็นธรรมชาตินะครับ นี่นะครับผม เห็นเป็นลายเส้นเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่วัดจัดสร้างนะครับ จำนวนจัดสร้างนะครับ ข้ออิง ขออิงตาม ตามนั่นแล้วกันนะครับ ตามที่ลงไปก่อนนะครับ ว่า สี่ร้อย นะครับ แต่จริงๆได้ สามร้อย นะครับ หมายเหตุเพราะว่างา งานะครับ หมาย หมายเหตุเพราะว่าพา พาช้างหมดนะครับผม เดี๋ยวจะพูดให้ตรงๆไม่ได้นะครับ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ นำมานะครับ วัตถุมงคลนะครับ ที่เป็นของวัดจัดสร้างนะครับ นำมา ให้ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากงานบุญนะครับที่บัญชีของหลวงพ่อด้วยนะครับ ก็โอนนะครับ ก็โมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับกราบสวัสดีนะครับ